สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi Story กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับได้ดู Hawkeye ตอนที่ 6 กันจบไปแล้วนะครับ เรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันแน่นอนเลยก็คือ คิงพิน ตายแล้วหรือยัง ซึ่งวันนี้นะครับผมเลยจะมาพูดถึงเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมคิดว่าทำไม คิงพิน ถึงยังไม่ตายนั่นเองครับ ในตอนที่ 6 นะครับฉากสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็น คิงพิน นะครับก็คือตอนที่ คิงพิน เนี่ยกำลังวิ่งหลบหนีจากความโกลาหลที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ต่อสู้กับเคทบิชอปนะครับจนตัวเขาเนี่ยก็คือหนีมาจนถึงตรอกซอกซอยเล็กๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็พบกับมายานะครับที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาเนี่ยแล้วก็กำลังเอาปืนจ่อมาที่หัวของเขาเนี่ยซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยกล้องเนี่ยก็มีการแพนภาพขึ้นนะครับแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นปุ้ม ทำให้สุดท้ายนะครับผู้ชมก็เกิดความสงสัยไปตามๆกันว่า มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็ทำให้คนดูบางส่วนเนี่ยคิดว่าคิงพินเนี่ยตายไปแล้ว กับอีกส่วนที่เชื่อว่าคิงพินเนี่ยยังไม่ตาย ซึ่งผมเนี่ยคือหนึ่งในผู้ชมที่เชื่อว่าคิงพินยังไม่ตายครับ และเราจะมาเจาะสาเหตุกันนะครับว่าเพราะอะไร แรกเริ่มนะครับตัวซีรีส์ Hawkeye นั้นมีความพยายามในการปูบทให้กับตัวละครคิงพินอยู่หลายต่อหลายครั้งในเรื่องนะครับ ซึ่งมันก็จะมาในรูปแบบของคำใบ้ แล้วก็ Easter egg ต่างๆในเรื่องนะครับ จนกระทั่ง EP 5 นะครับที่มีการเปิดเผยตัวคิงพินในที่สุด ซึ่งตัวละครที่ใช้เวลาในการปูเรื่องนานขนาดเนี้ยผมคิดว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ Marvel เนี่ยจะเอาคิงพินมาแค่ตอนเดียวแล้วก็จัดการฆ่าตัวละครทิ้งเลย เนื่องจากตอนสุดท้ายเนี่ยซีรีส์เนี่ยก็คือได้โชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยมีความอึดถึกทนและแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ ตั้งแต่การ นั่นแหละครับ ทุกคนคิดว่าหลังจากที่เขาโดนขนาดนี้แล้วยังลุกขึ้นมาเดินหนีได้เนี่ยจะตายเพราะกระสุนนัดเดียวจริงๆนะครับ คือถ้าแบบโดนกระสุนนัดเดียวแล้วตายนี่ถือว่า Marvel นี่ตบหน้าแฟนคลับจาก Marvel Netflix แรงมากเหมือนกันนะครับ คือแบบแฟนคลับนี่เขารอกันมานานมาก แล้วเอามาโผล่ตอนเดียวตายนี่คือแบบไม่ใช่แล้ว ในตอนสุดท้ายเนี่ยก็มีการแพนกล้องขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้ไม่เห็นตอนที่โดนยิง ซึ่งเราก็ไม่ควรจะไว้ใจกับการตายที่ไม่เห็นว่าตายนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่า Kingpin เนี่ยคงจบแล้วแน่ๆเลย แต่ว่าใน comic นะครับก็มีฉากที่มายาเนี่ยรู้ความจริงเรื่องพ่อนะครับ แล้วก็เอาปืนมาจ่อยิงเหมือนกันเด๊ะๆเลยฉากเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ท้ายที่สุดเนี่ย Kingpin ก็ไม่ได้ตายครับ แต่ว่าอาการเนี่ยสาหัสนะครับ ซึ่งก็คือตาบอดนะครับ แต่ว่าเวลาผ่านไปสักพักนะครับ เอ็กโคก็ถึงรู้ข่าวนะครับว่า Kingpin เนี่ยยังไม่ตาย จึงกลับมาหา Kingpin นะครับ แล้วก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ Kingpin เนี่ยก็ พอกลับมาในคิงพินก็ยอมรับการกระทำของตัวเองทุกอย่างนะครับว่าเป็นคนจัดการฉากการตายของพ่อมายาจริงๆ ซึ่งทำไปเนี่ยเพราะเรื่องธุรกิจล้วนๆก็คือไม่มีเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องเลย ซึ่งคิงพินเนี่ยก็รับมายามาเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์จนคิงพินเอ่ยปากออกมาเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยรักมายาเหมือนลูกสาวแท้ๆของตนนะครับ แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงนะครับ มายาเนี่ยก็ยังไม่สามารถให้อภัยกับสิ่งที่คิงพินทำกับพ่อของเธอไว้ได้ และเธอก็เลือกที่จะเดินจากไปนะครับ และก้าวสู่เส้นทางของการเป็นฮีโร่นั่นเองครับ และสืบทอดตำแหน่งของการเป็นโรนินนั่นเองครับ ซึ่งนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน comics และเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นในซีรีส์ Echo นั่นเองครับ ซึ่งผู้อำนวยการสร้างและผู้เขียนบทของซีรีส์ Echo อย่าง Marian Derer ก็ได้โพสต์สตอรี่ IG เกี่ยวกับซีรีส์ Echo ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งในรูปนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วยนักแสดงอย่างอาลาควา คอกซ์ในบทมายาโลเปส และรูปของชาลีคอกซ์และวินเซนต์เดนอฟริโออยู่ในรูปด้วย ซึ่งรูปนี้นะครับทำให้แฟนคลับเนี่ยต่างพากันคิดไปว่า Daredevil และ Kingpin ก็จะปรากฏตัวในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราคงต้องมารอลุ้นกันครับว่าซีรีส์จะถูกเล่าเนื้อหาออกมาอย่างไร Kingpin และ Daredevil จะปรากฏตัวในเรื่องหรือไม่ เราคงต้องมาหาคำตอบกันในซีรีส์ Echo ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi Story แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย